สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะเรามาอัปเดตดวงชะตาประจำปี 2565 นี้กันนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ดวงของคุณในปี 2565 นี้เป็นอย่างไรนะคะ ว้าว คุณมีไพ่ The Star นะ แต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะมี 10 ดาบเข้ามาด้วยก็ตาม เขาเรียกว่าบนหนทางความสำเร็จ บนหนทางของความปังเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของอุปสรรคเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นได้ก่อนนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นปัญหาที่จะทำให้คุณเสียหายได้มากๆเลยเนี่ยให้ระวังเรื่องของปัญหาเรื่องคนนะคะ หมายความว่านะหลีกเลี่ยงทุกกรณีที่จะมีปัญหากับบุคคลอื่นโดยเฉพาะคนธาตุน้ำชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเนาะมีเกณฑ์สูงมากๆที่คุณอาจจะมีปัญหานะคะไม่เข้าใจกันอะไรกันนะเป็นประเด็นกันได้นะทำให้คุณมีความเสียความรู้สึกหรืออาจจะเสียหายไปในถึงเรื่องของการงานเลยก็ได้เพราะฉะนั้นให้ระวังมากๆนะคะ2ระวังเรื่องเอกสารนะคะที่อาจจะมีปัญหาซึ่งมันผิดพลาดหรือมันเป็นปัญหาซึ่งมันเกิดจากตัวคุณเองด้วยนะเพราะฉะนั้นน่ะตัวคุณจะต้องระวังเยอะๆเลยเกี่ยวกับเรื่องเอกสารและปัญหาเรื่องคนนะคะ แต่ว่านะงานอะไรที่คุณทำเนี่ยมันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในปีนี้นะสิ่งที่กล่าวมาในเบื้องต้นเนี่ยมันคือเรื่องของอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ทำให้นะผลงานที่โดดเด่นของคุณหรือสิ่งที่คาดหวังตั้งเป้าหมายอะไรของคุณมันจะสำเร็จได้ไหมมันสำเร็จได้ยิ่งงานอะไรที่คุณ เคยทำอยู่แล้วแล้วคุณกลับไปทำนะดีมากหรืองานอะไรที่คุณได้ร่วมมือหลายๆฝ่ายนะคะหรือมีการติดต่อคนกลางนะคะหรือคนเป็นตัวกลางซื้อมาขายไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีมากๆสำหรับปีนี้นะ เรื่องของการงานนะคะมีอะไรที่โดดเด่นอีกนะ จริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่าในปีนี้เหมือนคุณต้องติดต่อผู้คนค่อนข้างเยอะหรือว่าหลายฝ่ายอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องคนค่อนข้างเป็นปัญหามากๆอยู่เหมือนกันนะคะไม่ว่าคุณจะติดต่ออะไรเนี่ยเรื่องคนมักจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงมากๆที่จะแบบ เป็นปัญหากับคนอื่นหรือไม่เข้าใจความคิดเห็นไม่ตรงกันน่ะเราพยายามบอกทิศทางความต้องการของเราให้ชัดเจนเรื่องคนจะ control ค่อนข้างยากสิ่งที่ทำได้คือการบอกแนวทางที่ชัดเจนหรือพยายามอธิบายในสิ่งที่เราต้องการให้เขาเข้าใจตรงกันนะคะมันก็ช่วยเลี่ยงหรือ ช่วยเลี่ยงเรื่องปัญหาของคนได้มากๆเลยโอเคส่วนเรื่องของการเงินนะการเงินนะคะอย่างที่บอกคุณทำธุรกรรมทางการเงินคุณจะมีความติดขัดเรื่องเอกสารแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านได้นะแล้วคุณก็จะสำเร็จได้ จริงๆอาจจะต้องให้ลักษณะเหมือนมีคนช่วยได้ก็ดีนะซึ่งคนที่จะช่วยคุณได้เป็นอย่างดีจะเป็นลักษณะคนต่างวัยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่านะคะลักษณะนี้เหมือนเขานะคะค่อนข้างจะช่วยเหลือให้คุณสำเร็จในเรื่องธุรกรรมทางการเงินได้เป็นอย่างดีแต่สิ่งที่ต้องระวังมากเลยคือการให้กู้ให้ยืมค้ำประกันห้ามเด็ดขาดนะคะเพราะจะส่งผลเสียความรู้สึกกันไปด้วยนอกจากจะเสียทรัพย์เสียเงินแล้วค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องความรู้สึกกันไปอีกนะคะเรื่องการเงิน ตั้งเป้านะคะว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณตั้งเป้าหมายไว้คุณมีโอกาสที่จะทำให้มันสำเร็จดังใจได้นะแต่ว่านะคะอย่างที่บอกแหละปัญหาเรื่องคนมันเด่นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงนะคะการที่ จะบอกอย่างที่บอกการให้กู้ให้ยืมค้ำประกันเลี่ยงจริงๆมันเป็นปัญหาเนี่ยไพ่ยังคงฟันธงมากๆนะว่าธุรกิจใดงานใดที่คุณมีการร่วมมือกัน3ฝ่ายค่อนข้างจะประสบความสำเร็จดีแล้วมันก็ไปปังเรื่องเงินด้วยนะถ้าคุณจะแก้ไขปัญหาทางการเงินคุณก็ต้องใช้คนกลางเข้ามาช่วยมันถึงจะสำเร็จนะคะอย่างที่บอกถ้าคุณจะทำธุรกรรมทางการเงินคุณก็ต้องใช้คนต่างวัยเข้ามาช่วยมันถึงจะสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของบุคคลสามฝ่ายเรื่องของคนกลางเข้ามาเด่นมากๆนะคะในปีนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะโอเคค่ะเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างชาวราศีตุลนะคะโดดเด่นไหมเรื่องของโชคนะ โชคลาภนะคะ โชคลาภเขาบอกว่าคุณมาจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคุณนี่แหละนะ คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนรักคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะสามารถที่จะให้โชคกับคุณได้หรือคุณใช้ตัวเลขนะคะเกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้ก็สามารถที่จะให้โชคกับคุณได้เช่นกันนะคะส่วนความรักของคนโสดนะคนโสดต้องระวังนะถ้าคนโสดคุยกับชาวธาตุน้ำอยู่น้องมีนกรกฎพิจิกจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะปีนี้นะคะอาจจะมีปัญหากันบ่อยงอนกันบ่อยเสียความรู้สึกกันบ่อยถ้าเป็นคนธาตุน้ำนะปีนี้ความรักเอาจริงๆก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อ่ะมันมีเกณฑ์ที่จะมีความนอยความไม่สบายใจเจอรักต่างวัยนะคะหรือมีปัญหากับคนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเป็นประเด็นมากอยู่เหมือนกันนะในมุมของความรักของคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นความรักจริงๆปีนี้ยังไม่ค่อยเด่นหรอกจะเด่นก็คืออาจจะเด่นแบบเอ้ยมีความสุขอยู่กับตัวเองจริงๆอยากเบื้องต้นเนี่ยอยากให้คุณมีความสุขกับการอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อนจะดีกว่านะคะแต่ถามว่าคุณมีคู่ไหมคุณเป็นคนมีคู่เพียงแต่เรื่องคู่มันยังไม่เด่นการกลับมาของคนในอดีตไม่ว่าใครก็ตามนะจะมีการกลับมาของคนในอดีตซึ่งการกลับมาของเขาก็ยังไม่ได้ทำให้คุณสบายใจมากสักเท่าไหร่อ่ะมันก็ยังมันกลับมาคุยกันได้ดีกันได้รู้สึกกันได้หรืออาจจะหมายถึงการกลับมาคบกันก็ยังได้เลยนะแต่ถามว่าสบายใจไหมอ่ะไม่ เพราะอย่างที่บอกว่าความรักปีนี้ไม่เด่น มีคนคุยมีคนรู้สึกดีได้แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นเท่านั้นเองนะคะให้ไพ่ช่วยแนะนำเนาะแล้วทำยังไงให้ความรักมันดีล่ะนะคะถ้ามันจะค่อนข้างมีอุปสรรคและเป็นปัญหาเนาะ จริงๆไพ่บอกว่าอย่าไปยึดติดเรื่องของความรักมากจนเกินไปอย่าเอาความรู้สึกเราไปผูกติดกับใครมากจนเกินไปให้คบแบบสบายๆนะคะมันจะไม่ทุกข์ใจแล้วมันก็จะลดเรื่องของปัญหาได้มากๆเลยเนาะส่วนความรักของคนมีคู่ค่ะคนที่มีคู่แล้วก็ต้องระวังเนาะมันก็มีเกณฑ์จะแบบมีปัญหากันอะไรกันไม่เข้าใจกันค่อนข้างมากนะปีนี้เพราะฉะนั้นน่ะเป็นปีแห่งการปรับตัวนะคะพยายามปรับตัวคุณกับคนรักเนาะจูนกันนิดนึงอ่ะปีนี้ไม่งั้นจะมีปัญหากันบ่อยความรักก็จะดูบอบบางไปลงไปด้วยเนี่ยไพ่งัดข้อกันเลยทีเดียวนะต้องลดเรื่องความไม่ยอมกันนะคะพอไม่ยอมกันปุ๊บก็พยายามพูดอะไรทำอะไรให้อีกคนเสียความรู้สึกความสัมพันธ์มันก็บางลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือยอมได้ยอมเบาได้เบานะใครยอมก่อนชนะก็ได้อะไม่งั้นก็ เขาไม่ยอมเราไม่ยอมมีแต่ปัญหามีแต่ความเสียหายมีแต่ความเสียความรู้สึกนะเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆสิ่งนี้นะคะไพ่อยากแนะนำอะไรกับคนมีคู่อีกไหม จริงๆแล้วเขาบอกว่า สิ่งที่ทำให้คุณสองคนเนาะเป็นปัญหากันหรือมีปัญหากันบ่อยในปีนี้มันอาจจะเกิดจากความกดดันก็ได้นะคะหมายความว่าโอเคคุณกดดันมาในเรื่องอื่นๆเขากดดันมาในเรื่องอื่นๆแล้วเราก็เลยมาคุยกันแล้วค่อนข้างจะเป็นปัญหากันไม่เข้าใจกันวิธีแก้ไขที่ดีอย่างหนึ่งอ่ะเขาบอกให้คุณ อาจจะแบบหากิจกรรมอะไรทำร่วมกันนะคะที่มันเป็นการพักผ่อนจริงๆอ่ะเนาะอาจจะจัดทริปนะคะเดินทางท่องเที่ยวอะไรเป็นการประสานความสัมพันธ์หรือกระชับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นแต่ช่วงนี้ถ้าเกิดสถานการณ์การเดินทางยังไม่ค่อยสะดวกคุณก็หากิจกรรมอะไรที่ทำให้ที่มันเป็นการกิจกรรมที่ทำร่วมกันแล้วทำให้มีความสุขมากขึ้นนะคะก็ช่วยได้ส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพของคุณระวังเรื่องอาหารการกินนะคะนิดนึงเนาะเกี่ยวกับกระเพาะเกี่ยวกับท้องนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงท้องช่วงบนนะคะ ระวังเกี่ยวกับของมีคมนะ เขี้ยวเล็บนะคะจากสุนัขจากสัตว์เลี้ยงนะคะจากสัตว์น้อยต่างๆเนี่ยก็ได้ ของมีคมนะเครื่องครัว อุปกรณ์ใช้งานใดต่างๆก็ต้องระวังด้วยมีเป็นอุบัติเหตุนะคะเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ก็ต้องระวัง ค่ะส่วนเรื่องสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคะอยากบอกอยากเตือนเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะดวงคุณน่ะเด่นเรื่องของการเงินมากๆนะ อย่างที่บอกคุณมีไพ่ The Star เพราะฉะนั้นน่ะคุณจะทำอะไรปีนี้นะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวกับเงินน่ะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี plan มีความคิดอะไรที่อยากจะทำแล้วมันคิดว่ามันจะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำคุณทำได้นะคะ อย่าคิดอย่างเดียวมันต้องลงมือทำด้วย ปีนี้คุณเด่นเรื่องคนที่อยู่เคียงข้างนะ อยู่เคียงข้างหมายถึงไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือคุณไม่มีปัญหา คุณก็จะมีคนที่อยู่ข้างๆคุณ ไม่ว่าเขาจะช่วยคุณหรือไม่นะ แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เดียวดายนะคะ ไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ได้แก้ปัญหาคนเดียว ก็จะมีคนอาจจะให้กำลังใจหรืออยู่ข้างๆคุณ คุณจะมีคนนั้น ส่วนบทสรุปภาพรวมที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติม เขาบอกปีนี้การเริ่มต้นอะไรสำหรับคุณมันเหมือนเป็นเรื่องที่เหนื่อยนะ แต่มันมากับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับความเหนื่อย อย่ากลัวกับการที่เขาเรียกว่า การที่จะเริ่มทำอะไร ความรับผิดชอบมันอาจจะเยอะ มันอาจจะเหนื่อย แต่มันเด่นมากว่าคุณจะทำได้ดี และคุณจะทำสำเร็จนะคะ ส่วนไพ่การทำบุญเสริมดวงนะ คุณควรทำบุญอะไรให้เฮงให้ปังนะ ทั้งเงินงานความรักในปีนี้นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ อยากให้คุณทำบุญเกี่ยวกับ จริงๆเริ่มต้นเลยให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ก็จะดีมากๆนะ สัตว์ใดๆก็ได้ จะเป็นการให้อาหารให้ชีวิตช่วยเหลือนะคะ ได้หมดเลย ให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับสัตว์คือดี 2ก็คือให้ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน คนที่ตกอยู่ในปัญหา คนที่เป็นทุกข์ คนที่ป่วยนะ ถ้าคุณเข้าไปช่วยเหลือได้อะไรได้นะคะ จะส่งเสริมแล้วก็ดีกับตัวคุณมากๆโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ แนะนำไกด์ไลน์สิ่งดีๆนะคะต่างๆ หรือว่าเรื่องที่ควรระวังเนาะ มีอะไรนะคะ ไม่สบายใจนะ หรืออยากจะปรึกษาอยากถามอะไรก็แอด Line มาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย